บริษัท Pranakorn Technology Enterprise จำกัด เราเป็นบริษัทผู้อำนวยความสะดวกต่อธุรกิจของท่าน โดยเราเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าและบริการ กลุ่มระบบรักษาความปลอดภัย อาทิเช่น ระบบกล้องวงจรปิด ระบบควบคุมการผ่านเข้าออก ระบบกันขโมย ระบบไฟอะลาร์ม ระบบเสียงประกาศสาธารณะ อี วี Charger และ Smart City Solution เราเป็นตัวแทนนำเข้า สินค้ายี่ห้อ Honeywell กลุ่มระบบรักษาความปลอดภัย ที่ใหญ่ที่สุด เพียบพร้อมที่สุดในประเทศไทย และระบบเสียงประกาศ ยี่ห้อ Honeywell เราเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว ถ้าคิดถึง Honeywell Solution อาคาร ให้คิดถึงเรา บริษัท Pranakorn Technology Enterprise จำกัดเท่านั้นนะครับ ขอรับรองว่าบริการดีไม่มีตกหล่นแน่นอนครับ และยิ่งไปกว่านั้น งานโซลูชันเพียงแค่ท่านแจ้งความต้องการ เรามีทีมงานออกแบบและโปรแกรมเมอร์ และผู้ช่วยนำเสนองานได้อย่างครบวงจร เราคิดเพื่อให้ลูกค้าได้ประโยชน์มากที่สุด ผลประโยชน์ของท่าน คือภารกิจสำคัญของเรา จุดเด่นที่สุดด้านบริการของเราคือ ช่วยอำนวยความสะดวกทุกด้านให้ลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าทำธุรกิจได้ง่ายที่สุด สะดวกและรวดเร็วที่สุด บริการสำคัญของเราคือ ต้องการมีลูกค้าเราหาให้ ต้องการความรู้เราฝึกอบรมให้ ต้องการราคาดีเจรจาราคาได้ ต้องการเครดิตเจรจาเครดิตได้ งานโซลูชันเราช่วยออกแบบให้ อยากได้ทีมช่วยนำเสนองานเราส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลให้ หรือแม้กระทั่ง ต้องการช่างบริการติดตั้งเราก็สามารถช่วยจัดหาให้ได้ เนื่องด้วยเรามีตัวแทนจำหน่าย มากกว่า ห้าร้อย รายทั่วประเทศ เรามีเครือข่ายงานบริการที่ใหญ่เพียงพอ ที่จะช่วยเหลือให้ลูกค้าทำงานได้อย่างราบรื่นแน่นอนครับ สินค้าและบริการอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของ คุณโจ ปิยพันธ์คงเสก นักธุรกิจผู้มากประสบการณ์ พร้อมให้บริการ หากท่านต้องการการช่วยเหลือสนับสนุน สามารถติดต่อได้โดยตรง รับรองว่าประทับใจในสินค้าและบริการอย่างแน่นอนครับ